ว้าวดูสิโหดูเจ้าของมาเลี้ยงวัววันนี้ถือโซ่มาตีวัวหรือเปล่าเนี่ยโอ้โห ทำไมเจ้าวัวตัวนี้ กลัวเจ้าของขนาดนี้นะเนี่ยว้าวมาเจอตัวแรกเข้าโอ้เจ้าของเลี้ยงข้ายังไงไปดีกว่าโอ้เดินไม่ไหวเดินเซเลยเห็นไหมดูเจ้าข่าว โอ้เจ้าของเลี้ยงอย่างโหดเลยเนี่ยไปแล้วดีแล้วโอ้ เปล่า ไปโอ้เจะทอลิงมาเลี้ยงเหรอเนี่ยดูซิมีความสามารถยังไง บ้าง นี่ อ๋อดูสัตว์เลี้ยงส่วนตัวของเจ้าทอโอ้ นี่ฉลาดนะเนี่ยโอ้เจ้าทอสอนยังไงเนี่ย ไปโอ้ดูสัตว์เลี้ยงของเจ้าแบล็คพานเทอร์ที่โอ้เลี้ยงช้างน้อยเลยเนี่ยโอ้ โอ้ เชื่องหรือเปล่าตัวนี้โอ้เชื่องด้วยดูว้าว นี่ฮ่าฮ่าฮ่า โอ้เหลือสัตว์เลี้ยงของใครบ้างล่ะเนี่ยโอ้เหลือของเจ้ากัปตันอเมริกาก็เหลือเลย นี่ดูสัตว์เลี้ยงของเจ้ากัปตันนี่ไม่ธรรมดาเนี่ยมันคือจิ้งจกเขียวเว้ยไม่ใช่ ก็คือเจ้า godzilla โอ้เรียกข้าจิ้งจกเขียวเสียเลยเนี่ย เดี๋ยวมาพ่นไฟใส่เลย ว้าวดูสัตว์เลี้ยงของเจ้าทานอสสิโอ้โหเจ้าทานอสเลี้ยงสุนัขนะเนี่ยไม่น่าเชื่อว่าจะรักสัตว์ขนาดนี้ ว้าวนี่สัตว์เลี้ยงของเจ้าทานอส วู้ ว้าว นี่ โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายยูฮูฮ่าฮ่า